สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก่อนอื่นเลยเราดูดาวย้ายก่อนนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างก็จะมีดาวพุธนะคะ โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 2 กันยายน เวลา 15:33 น.เป็นการโคจรแบบพักองศานะคะ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เวลา 13:27 น.ในวันที่ 2 กันยายนนะคะแล้วโคจรอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 27 กันยายนเวลา 3:26 น.นะคะส่วนดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะในวันที่ 17 กันยายน เวลา 22:47 น.นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมของดาวย้ายในเดือนกันยายนนะคะทีนี้คนลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างไรนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ถ้าเราดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีดาวอังคารดาวมฤตยู เข้ามากลุ่มลักษณ์อยู่นะคะในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ดูดาวตนุลักษณ์ของเขาก่อนดาวตนุลักษณ์ของเขาคือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะคะอยู่ในราศีสิงห์ แล้วก็ร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพล ร่วมกับดาวพุธเป็นดาวคู่ธาตุนะคะก็ถือว่าจังหวะชีวิตค่อนข้างที่จะดีมีความราบรื่นนะคะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยเกื้อกูลนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งพลังชีวิตค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ ผ่านพ้นอะไรมาอย่างดีแล้วหลังจากที่ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ อยู่ในราศีกรกฎในเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะก็มีความอึดอัดมีความตึงเครียดพอสมควรเพราะว่าดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์ตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยย้ายเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยก็จะมีความสำเร็จความราบรื่นมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะยังมีดาวอังคารกับดาวมฤตยูกุมลักษ์อยู่ ท่านยังต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะเรื่องการตัดสินใจนะคะเรื่องความวุ่นวายใจความใจร้อน อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเมื่อมีความหงุดหงิดง่ายความ ใจร้อนง่ายนะคะโทสะแรงง่ายเนี่ยก็อาจจะทำอะไรบุ่มบามทำอะไรแล้วเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะคะและที่สำคัญเวลามีเรื่องอะไรสำคัญสำคัญเข้ามาให้ตัดสินใจเนี่ย ให้ค่อยๆคิดนะคะให้ช้าๆหน่อย อย่าเร่งรีบในการตัดสินใจนะคะและท่านก็จะไม่เกิดความสูญเสียความเสียหายได้นะคะอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคุณมีแนวโน้มนะคะที่จะใจร้อนใจเร็วทำอะไรบุมบามได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนลัคนาราศีพฤษเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธค่ะ ดาวพุธเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมคะการเงินก็ดีการเงินก็เหมือนโอเคมีความมั่นคงแต่ดาวพุธโคจรพักองศานะคะพักองศาเพราะฉะนั้นมันก็เกิดความติดขัดได้นะคะเกิดความติดขัดเกิดความไม่ราบรื่นได้ถึงแม้จะอยู่กับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ซึ่งให้คุณทั้งสองดวงนะคะแต่ปัญหาหรืออุปสรรคก็ยังมีอยู่ ก็คือได้บ้างไม่ได้บ้างติดติดขัดขัด ทั้งนี้ เมื่อ หลังวันที่16กันยายนไป นะคะดาวพุธเนี่ยจะโคจรแบบปกติแล้วนะคะก็จะดีขึ้นนะคะก็จะดีขึ้นก็จะส่งผลให้การเงินของคุณเริ่มฟื้นตัวเริ่มราบรื่นเริ่มคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการเงินเกิดความสำเร็จได้นะคะเพราะว่าก็อยู่ในเรือนที่ดีด้วยนะคะได้ตำแหน่งทั้งราชาโชคมหาจักรและก็อุจจาวิราชด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะ ชีวิตที่ดีเกี่ยวกับการเงินหลังวันที่16กันยายนไปนะคะทีนี้มาเรื่องการงาน การงานเจ้าชะตาเป็นอย่างไร การงานเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวราหู ดาวราหูอยู่ในเรือนวินาศนะคะอยู่ในเรือนวินาศ แล้วก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคเพราะฉะนั้น การงานของท่านเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร นะคะ แต่ก็จะเกิดการ เขาเรียกว่า เกิดความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะก็จะมีผู้ช่วยเหลือมีคนคอยช่วยเหลือได้นะคะถ้าคุณร้องขอ นะคะคุณก็จะมีคนคอยช่วยชี้แนะแนวทางเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะหรือยื่นมือมา ช่วยเหลือคุณเลยเกี่ยวกับเรื่องการงานได้นะคะแล้วก็การงานเนี่ยนะคะถ้าคุณรักษาระดับคือ ทำงานให้ ตามขั้นตามตอนเขาเรียกว่าตามขั้นตอนของเขานะคะแล้วก็ทำอะไร ให้รอบคอบนะคะให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็ประคับประคองอย่าเพิ่งเริ่มอะไรที่ ใหม่ๆมากมายนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีพฤษนะคะส่วนอะไรที่ใหม่ๆนะคะอะไรที่ใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆนะคะการลงทุนใหม่ๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่าคือดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรยังวิปริตอยู่ เพราะฉะนั้นการริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะในช่วง ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะก็ยังไม่ค่อยแนะนำ แต่ว่าถ้าครึ่งเดือนหลังไปหลังวันที่16ไปเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มดีขึ้น นะคะการที่จะทำอะไรใหม่ๆก็เหมือนกับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็จะเกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ไปอยู่ในเรือนที่มั่นคงอยู่ในเรือนพันธุอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์ซึ่งก็ให้คุณทั้งสองดวงอยู่นะคะแต่คุณทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็ยัง โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในชีวิต เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องในบ้านนะคะคุณก็ยังที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ครอบครัวหรือเพื่อความมั่นคงให้กับครอบครัวด้วยนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมจะราบรื่นจะดีขึ้นทั้งการงานการเงินเนี่ยนะคะก็หลังวันที่16กันยายนไปเนี่ยนะคะก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะทีนี้ เรามาดูเรื่องความรักกัน ความรักของคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอังคาร ดาวอังคารเข้ามากุมลักษ์เลยและได้ตำแหน่งประแล้วก็ตำแหน่งราชาโชค เจ้าชะตาก็จะเป็นในลักษณะที่ ความรัก อยู่กับตัวมีโอกาสนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกับคนรักคู่ครองนะคะแต่ว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดความไม่เข้าอกเข้าใจกันได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ความรักก็อาจจะยังไม่ได้มั่นคงหรือแน่นอนมากมายเพราะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ โสดแล้วก็ดูคนคุยเนี่ยนะคะความรักอาจจะเข้ามาในรูปแบบของคนที่ มีเจ้าของได้นะคะหรือคนที่มีตำหนิคือคนเป็นม่ายเนี่ยนะคะได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องลองดูนะคะ เพราะฉะนั้นหรือไม่ก็อาจจะต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะค่อยๆศึกษาเพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีความ ไม่ได้ คือไม่ได้บอกเราหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆศึกษาและใช้เวลาอย่าหุนหันพลันแล่น ในการตกลงอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปเกี่ยวกับคนที่ ดูคนคุยนะคะหรือว่าคนโสดนะคะแล้วมีคนเข้ามาเนี่ยค่อยๆดูให้ดีๆสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะแต่โดยรวมแล้วความรักก็ยังดีอยู่นะคะแต่ว่าคุณอาจจะไม่พออกพอใจคนรักคุณบ้างหรือเห็นอะไรขวางหูขวางตาบ้างอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องระวังนะคะอย่าไปใช้วาจาใช้อะไรที่อันนี้กันนะคะทำร้ายกันได้นะคะแล้วก็ให้มีสติเยอะๆแล้วคุณก็จะไม่เกิดความเสียหายด้านใดเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ